ครับปลานิลย่างเกลือครับ ครับ ใสสวยๆครับตัวใหญ่ๆครับ ตัวใหญ่ขายถูกครับปลานิลครับ ครับ ปลานิลย่างเกลือครับ ครับปลานิลย่างเกลือครับครับโอ้ตัวใหญ่ครับ ไซส์ใหญ่ๆ อันนี้ขึ้นไหมครับ ใส่เกลือครับ เตาย่างครับ ล่อครับอันนี้เพิ่งจะขึ้นครับ ใส่วิตาใส่ สวยๆครับ ปลานิล อีกสักพักครับ กสิได้กลับครับ ครับหลังจากย่างมาได้สักพักหรือว่าประมาณสิบนาทีครับคือโอ้เริ่มกลับครับ สีสันเริ่มเปลี่ยนครับ กลับเอาด้านล่างขึ้นมาครับ ด้านที่บ่ถือไฟครับ ครับเบิ่งใกล้ๆครับ ครับเมื่อนี้ เลี้ยงสองแถวครับหัวชนกันครับ ป่านนี้มันจะใส่ใหญ่ๆครับ นะครับ ขยับเอาด้านบนลงครับเพราะว่าด้านล่าง เอาไว้บ่ได้ครับสิไหม้ครับ โอ้ครับกลับขึ้นมาครับ สีเริ่มเปลี่ยนครับ มือครับสองแถวครับหัวชนกันครับ ครับ รอบสองครับ นะครับ กลับครับ ครับ กลับขึ้นครับโอ้เมื่อกี้นี้เอาด้านข้างลงครับวันนี้เอาด้านหลังลงครับนะครับอู้สวยครับ โอ้ ไซส์สวยๆครับปลาครับ ครับตัวแรกครับขยับไปก่อนครับ ครับค่อยๆหงายไปเรื่อยๆครับเพราะว่าต้องเอาไว้พิงตัวแรกครับ เพื่อว่าเสียเอาด้าน หลังลงครับ จะได้สุกเสมอครับอันนี้เลือทองนะครับครับทองขาวๆครับ ครับ หลังจากเอา หลัง ลงครับบาดเท้าสิกลับเอาทองครับ ครับครับ อันนี้ช่วงท้องขึ้นนี่ครับกลับครับ เพื่อเสียวท้องลงครับ โอ้เริ่มสวยครับครับ โอ้สีสันครับ โอ้ เหลืองครับเหลืองสวยครับ ไฟครับบ่ต้องใส่ไฟแห้งครับ ถ้าต้องการปลานิลสวยๆย่าง ครับครับปลานิลย่างเกลือครับ ครับ อันนี้ ไซส์สวยๆครับปลานิลย่างเกลือครับ ครับ ตัวละ ตามราคาครับ ครับลานพ่อสุวรรณครับ ครับขายตลาดนัดคลองถมครับพิกัดสุรินทร์ครับนะครับ ปลานิลย่างครับ อันนี้ผักกับแก้มครับนะครับ หลายอย่างครับถั่วฝักยาวครับกะผักกาดครับแตงครับ ซื้อปลาแถมผักครับ